บ่สิโธ่ เอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แม่น4 กิโลกว่าพุ่นแล้วนี่ครับครับ ปะโถ เอ้ยอัศจรรย์พี่น้องเอ้ยบัด
ดูเดียดครับดูเดียด
โอ้เต็มแก้มเลยว่ะเต็มเหนียงเลยว่ะ ฮัลโหล โทษโทษโทษ
พี่น้องครับ เสีย เอ้ยเสียวเออเสีย
แม่นเนี่ย โตฝีมือเถอะวะ มาตรฐานเถอะวะ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่าทีมงานอดบ่ได้ครับ
มาคือเขา
ส่วนออกมาคือเขากับเบิ่งเพีย
สวัสดีครับ
พันแหลกกับพันเตากับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นอย่างไปป้าอยู่บ้านอยู่ซองเนี่ยฝนตกอีกต่างหากเลยพี่น้อง
ฝนตกกับมาอยู่บ่ได้
ฝนตกก็มาวันนะพันแหลก มือคึมๆพี่น้องเอ้ยคึมคักมือนี่คึมคักขนาด
อยู่บ้านบ่ได้ครับมันเซียน
แต่ละมือแต่ละเว้นนี่อยู่วันบ่ได้เลยพี่น้อง นี่อยู่หม้องไหนเนี่ยตำแหน่งใต้ฝายพี่น้อง
ใส่ไฟครับ
พูนครับฝาย เห็นบ่เออเห็นอยู่พูน มารออยู่แถวนี้แหละ รอแหละ จัก2 ชั่วโมง นั่งแถวนี้แหละพี่น้องสุดสุดสุด แม่งสุดคักสุดแน่ดีตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเมืองกันครับพี่น้อง ไป หาข้าวไม้ใหญ่กันเลยบัด
งาใหม่มันตะปีหอดบุญครับ
ใหญ่น้ำพุนี่ไอ้น้ำมูนี่แหละพี่น้องเหลี่ยมๆเนี่ยเด้อจังน้อยครับคลิปนี้เพราะว่ามัน เบิ่งเอาโลดครับพุ่น <laughs> บ่มี บ่เห็นหอดฟ้า ที่จะขี่ฟ้า มาพี่น้องเข้าไม้นี่เบิ่งบัดโอ้ปลาอย่างนั้นบัด ตรงไกลเด่น มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ พันแหล่กับพันเตาก็อยู่ทั้งพี่แหละครับ มือคึมๆจะเป็นจังไดมือคึมๆบ่คึมกับซื่อๆแล้วฝนตกพร้อมหมดแล้ว ฝนยังได้มาตก เย็น นี่มันไหม หนานี่ว่ามันหนาฝนตกอากาศฝนคักเลยพี่น้องทั้งหนาวทั้งโอ้ย สะปะปี ใส่แว่นตาพอเห็นอยู่พี่น้อง เห็นดีก็แดดปุ่นซ้ำแม่ โอ้คนปลาขึ้นพี่น้อง มันสิหยับไปปุ่นสลือบัดปลาขึ้นอยู่หั่น สงสัยอยู่เด้อบัด เอาครับพี่น้อง ว่ายิ่งปลาแล้วนะ มันไผ่ยิ่งพันเต่าคือพันแหละ เฮ้ย
ไม่แล้วอะ
ไม่แหละยิ่งติ
ไปต้มเตี๋ยว
เสร็จละ โอ้ยกำลังสินั่งเอาลงแล้ว ปวดหัว บื้อขึ้นลงไว้เหรอ
ขึ้นมาได้อาบน้ำ
เดี๋ยว มาตรฐานแต่ว่า
เร็วๆมันดิ้น
เต่าลงมาบ่เต่ามา
เฮ้ยโอ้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 ตัวใหญ่เติบ
ได้แล้วบ่
ยังเฮ้ยว่าท่านได้หมดดู
เอา ยิงอยู่สิ
นั่นแล้ว
บู เอาแล้วพี่น้อง
ยิงเดี๋ยวว่าสาวเนาะ
โอ้ยบ่สาวแต่ที่แรกเว้ย คือได้ลงไว้แต่ ประตูแก้เสียผ้าย่ำอะไรจะทวนทันลงแล้ว ประดูบ่
เฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นมาแล้ว
ย่านเสียกที่ขึ้นมาแล้ว
งานแล้วงานเชียกแล้ว
จับลูกรัด จับลูกรัด
โอ้
โอ้ทูจับทั้งปลายมันเป็นรัดปลา
จับไปจับไป
ให้มัน
ถือใส่ถือใส่
นั่น
โอ้ยบ่ต้องห่วง
ผมไม่หลุด
หนูไม่
ย่านเสียกว่ะลอยมาเลย ย่านเสียก โอ้พันแหล่ดึกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มา
เลยเสียแล้วพี่น้อง
โอ้ยยิ่งแต่ เอิ้นว่าเสียสิมาฮอดจนได้ลงน้ำแล้ว ได้ยินแต่เสียงเอิ้นพี่น้องเอ้ย
ดึงไว้แห้ง เอาสิบ่ปวดตรงนี้
อย่ามันเกี่ยวด้วยล่ะ
บ่ปวดนี่ก่อน
ฮะ
ปวดนี่ก่อนเลย
เสียกไฟแล้วตามรถ มาตรฐานแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปบ่มี มาไถดอกไป ไป ไป
โอ้ยมันถึงฟังอยู่
ฮะ
มาไก่ฮอดแล้ว
ยังอีก
โอ้ย
แม่เดี๋ยว ปลดออกคนตัวโอ้บักไงตัวมันบักน้อยดินี่ไหม
คือ
โอ้ เอาโอ้ย เสียกจะสั่นอุบัติ ปัดโถบ่มันตัวน้อยเลยพี่น้องพันแหล่ดึกเลยครับ
เอาไฟแช็ก
เลยไฟล้น
เดี๋ยว ไปลงปอกหลอดออกก่อน
มีดเลย เยอะ ขึ้นมาเลยได้แล้วขาดแล้ว บัดสิโถ เอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แม่น4 กิโลกว่าพอแล้วนี่ครับ ปัดโถ เอ้ยอัศจรรย์พี่น้องเอ้ยบัด
ดูเดียดครับดูเดียด
โอ้เต็มแก้มเลยว่ะเต็มเหนียงเลยว่ะ เฮ้ โทษ
พี่น้องครับ เสีย เฮ้ยเสียบเออเสีย
แม่นเลย ตู้ฝีมือเถอะวะ มาตรฐานเถอะวะ
ชัดหมดเลยวะ
โอ้โห
เฮ้ยชัด
มีแต่น้ำ
แจ้เสียเติง
มีแต่น้ำเว้ย
จนได้ลงแล้วโอ้โห
นี่ยังลูก
แหมลูกวัว
ดินกักดินเนี่ย
ลูกงอบ่มีปัญหา
หักซะเนาะ
ตาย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 
มันก็จังซี่แล้วเว้ยความแห้งของป่ามันก็จังซี่เว้ย
หักซะเนาะ
แต่ละอันนี้
โอ้ยตายลูกเด้อบัดนี้
เอาท่านเตาสั่งเลย จะได้หยังลูกมันสิเป็นหยัง
งอหลัว
โอ้ยหาบอกเบ็ดขึ้นตัวนั้น
เงาะ เงาะบิดออกเลย
ยากหยัง
น้ำบอก
ดีตัวมันงอหักที่มันสิเดือดร้อน เออสั่งเลยพี่น้องมันสิบ่ดีเลย บ่ดีเลย
ดินเห็นเลย
ปักสอดเลยเดี๋ยวมันดินแท้ดินแท้ ดินเจ้าเออดินดี
วันมีแต่น้ำก่อมึงมีแต่น้ำก่อมึงกูไง
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวขออนุญาตจะเข้ากันพี่น้อง อ่ะพี่น้องบัด ห้อยแล้วห้อยสั่งเอาพี่น้อง <laughs> กันกอแต่ปากมันนี่มันติด ดินแห้ง อึบเอาเบิ่งพร้อมกันพี่น้องโอ้ ดินโซไต
จากลูก
3 กิโลเก้า
โอ้ใหญ่กว่าตัวนั้นขีดนึงวะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นขีดหนึ่งครับ
เกือบสี่
เกือบสี่
โอ้ คักขนาด
3 กิโล 9
โอ้หัวดอกใหญ่กว่าอีหลีตัวนั้นอีหลี ตัวนั้น3 กิโล 8ตัวนี้เก้าเกือบสี่พี่น้อง คักขนาดพันแหล่ดึก ก้อนหมูเลย
โอม
มือคึมๆก็ได้ยิงพี่น้องเอ้ยเดี๋
เจ้าเจ้า
ยวขออนุญาตนั่งต่ออีกพี่น้องแถวใดบุเดี๋ยวเลาะๆกันนี่แหละลุง จะเข้า เดี๋ยวไปลุ้นเบื้องต่อเลยครับ อ่ะพี่น้องเขาไม้ต่อ โอ้ยแต่ละพัดแหล่นี่พัดแหล่อยู่ใกล้นี่พี่น้อง พัดโตอยู่ทั้งคางนี่แหละ เออใครอยู่บริมุด เดี๋ยวตัวนี้ละสิไดมุดแท้ละตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบื้องก่อนพี่น้อง ไปครับพี่น้องพันเตาว่ายิ่งถือแล้วท่าน เอาอีกแล้ว <laughs> ไว้นี่ก่อน บ่ได้นั่งจักเสียเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ยิงเอายิงเอา <laughs> ไปอมบ่ได้นั่งเลยครับ เสียงดังทั่วเลยพี่น้องเลยพัน เต็มเต็มแม่นบ่ บ้า บ่ได้มุดติ บ่ได้มุดเอาขึ้นเลยตัวใส่ แม่นอีหลีติโอ้ ของแท้ <laughs> บ่ได้มุดอีหลีวะ นี่เบ้ย
บ่ได้มุดครับบ่ได้มุด
บ่ได้มุดบ่ได้มุดใส่นี่บ่ได้มุด เจ้าขึ้นเลยแล้ว
เอ้ยยิงแล้วดึงอย่างเดียวแล้ว
เออ เฮ้ย2 โล กลัวอีกแล้ว
2 โลกว่า
ชะโด
โอ้
โอ้สูบยาวันเบิดพอกอกเลย
ติดหางตัวนี้
เฮ้ยอย่าว่าหางเถอะกลางตัวเลย ยกขึ้นยกขึ้นมาเออ
สองกัวกันเลย
เอ้ย เออกลางลำเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเต็มครับ เออแต้มสองเราผ่านเตาบัดอุ้ย ผ่านเตาแต้มแรกไปเลย ผ่านแต้มแรกผ่านแรกไปเลย โอ้ยจะว่าแนวเลยเนาะ
บอกวิทย์บ่ถึง
ว่าพิษว่าตื่นพี่น้องเอ้ย
พันแหลกแต้มแดงเนาะพันสองพัน
พันแรกแต้มแล้วพันสองพันเตาโอ้
พันไอ้แต้มสองพันเต้าสิกันเลยเว้ย
<laughs> เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งนะครับ ถ่ายคลิปตัวนั้นสั่งแล้ว นี่บ่
นี่นะ
โอ้นี่บอกหน้า
สามเกียร์แล้วว่าได้ยิงเกียร์ขึ้นไว้หมดอันนี้ลงก็ได้ยิง
เออ นี่เดี๋ยวพี่น้องนั่งใหญ่ไปนี่แหละ สองสามคน เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับ
จวดจวด
ไปเข้าไม้พลาดแหละ เอาครับพี่น้อง ไปรอเบิ่งอีกแล้วก็บ่เห็น ออกมาหมดทุกคนแล้ว จะได้สองแต้มทำอีกที่เดียวเบิ่ง
สองแต้ม
เอาอันนั้นมาสั่งตัวนี้ด้วยบ่ ตัวนี้สั่งแล้ว เท่าไหร่ก็3 กิโลเก้า สั่งตัวพันเตายิ่งทีหลังบ่ทันไตพี่น้อง เลขจะออก หันมา
2 กิโลห้า
เฮ้ย
2 โล 5
25พี่น้อง
2 กิโลห้า
บริษัทพอโตเลยพญอม
อันนี้จังแล้วเนาะ
ตั้งแล้วนะ ไอ้เท่าไหร่ก็3 กิโลเก้า
3.9
สามเก้า เฮ้ยมาตรฐานครับพี่น้องสองแต้มครับมือนี่พญอมบริษัท พ่อบังครับบริเกิดเลยมือนี่อีกจามเคย <laughs> ว่าสิมาข้าวเดียวจะในจังหวัดหอดใบ เท่าไหร่
บ่ายสามครับบ่าย 3 โมงครับ
อ๋อ ไป3 โมงไปขออนุญาตเข้าบ้านครับพี่น้อง
บ่าย 3 โมง
เอาครับพี่น้องก็สิได้สองแต้มซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ สิเป็นสันตัวเนาะผ่านเตา
สองแต้มครับ
สองแต้มกับพ่ออยู่พ่อกินเลยล่ะ ได้อมแล้วเท่านี้แม่นบ่
ได้อมแล้ว
<laughs>
แต้มสองแต้ม
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังพอกันไหม
สวัสดีครับ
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 ไป
เข้าบ้าน
เข้าบ้านครับ